กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คน พี่น้องครับ เมื่อคืนนี่เป็นยังไงน้อพี่น้องได้เฮได้ฮือได้มวนได้ซืนกันอยู่ดอกเนาะ นะครับสำหรับลาวพัฒนาของผลงานเมื่อคืนนี้ นะครับ แต่ละสำนักกะเข้าแต่ละสำนักกะหลุดบ่คือกันพี่น้องแนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์บ่สั่งความผิดหวังบ่หน่อยกะหลายดีใจบ่หน่อยกะหลายเสียใจบ่หน่อยกะหลายพี่น้องนะครับ แนวทางมีเขามีหลุดพี่น้องนะครับบ่ว่าสำนักใดก็สร้างพี่น้องนะครับ เฮามั่นใจหลาย เชื่อใจหลายนะครับความผิดพลาดก็ย่อมเกิด นะครับเนาะปักใจ พี่น้องนี่เพิ่นว่าหักหลายเสียหลายเพิ่นว่า นะครับ งามหลายก็เบิดหลาย พี่น้อง นะครับเอาสรุปแล้วเอาพอดีพอดีพองาม ตามรักพ่อใจดีเนาะ แนวทางแต่ละสำนักพี่น้องตามอาจารย์ใดก็ตามอาจารย์นั้นพี่น้องอย่าหนีอย่าปาเพิ่น พี่น้อง สักวันหนึ่งสักงวดหนึ่งมือหนึ่งพี่น้อง จังใดก็ต้องปังนะพี่น้องจังใดก็ต้องมาจังใดก็ต้องเข้าพี่น้องนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีไปเบิ่งย้อนหลังของปูซีหนึ่งพี่น้องนะครับเนาะเบิ่งย้อนหลังเบิ่งย้อนหลังของปูซีหนึ่งจักหน่อยหนึ่งพี่น้องนะครับ วันที่สิบแปดธันวาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปูสี่หนึ่งพี่น้องวิ่งบนล่างสอง กับเก้าพี่น้องนะครับ จับคู่สองสามสองห้าสองเจ็ดสองแปดเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปด มาออกสี่หนึ่งปูพี่พี่พี่น้อง <laughs> มาออกตัวสี่หนึ่งปูพี่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาออกปูสี่หนึ่งพี่พี่น้องโอ้ยตายเลย พี่น้องก็บ่เป็นหยังพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดใดพี่น้องนะครับจากวันหนึ่งเขาต้องสมบัง จากมือหนึ่งเขาก็ดีใจ จากมือหนึ่งเขาก็โศกคือกันพี่น้องนะครับ มันก็เป็นธรรมดาโศกไผหมานมั่นพี่น้อง ไปหากินน้ำกันคือกันแหละพี่น้องไปว่านแหสาเดียวกันน้องเดียวกันพี่น้องผู้ใดผู้บ่ใดพี่น้องนั่นแหละครับมันเป็นลักษณะแบบนั้นโศกวาสนาผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ ผู้ไม่ให้พี่น้องนะครับ เขาก็ไม่ตอบแทนเด้อว่าสั้น นะครับเอาพี่น้องมาตามกันเลยพี่น้อง มาตามกันเลยพี่น้องวันที่ยี่สิบเด้อของปู่ สี่หนึ่ง วันที่ยี่สิบพี่น้องนะครับ วันที่ นะครับ ยี่สิบพี่น้องนะครับ ยี่สิบทค สองห้า หก เจ็ดนะครับทคสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนา นะครับ ลาวพัฒนา มืออื่นพี่น้องนะครับ ทุกสำนักเพิ่นว่าใกล้ปีใหม่แล้วเลยจัดสามตัว ไว้ให้พี่ให้น้องคนละหนึ่งคู่เด้อพี่น้องเด้อ คนละหนึ่งคู่เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์จะมีลาวพัฒจะมี อ่า แนวทางสามตัวแต่ละสำนักออกมาให้คนละหนึ่งคู่เด้อพี่น้องรอเบิ่งและรอติดตามนะครับพอใจดีก็รอติดตามเพิ่นอยู่เพิ่นจะเอาโตใดมาให้พี่ให้น้องนะครับเนาะสามตัวคนละหนึ่งคู่แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เจ็ดอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเสียมาให้พี่น้องเป็นของขวัญปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะเพื่อผู้ลางคนจะเดินทางมาก่อนพี่น้อง นะครับก่อนปีใหม่รถมันหลายนะครับ นะครับเนาะรถมันหลายเพิ่นก็เลยว่าอยากให้ นะครับ มีเงินมีทองกลับบ้านกัน จากก่อนพี่น้องเพิ่นเลยจัดสามตัวให้ นะครับถ้ารุ่นถ้าชมกันก็แล้วกัน ว่าสามตัวมีอย่างแน่ที่ถือตาถือใจพี่น้องบ่เนาะ ลาวพัฒนาปู่สี่หนึ่งวิ่งบนล่าง วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างสอง กับห้า พี่น้องนะครับวิ่งบนล่างสองกับห้าเด้อนะครับ มาเบิ่งแนวทางจับคู่พี่น้องจับคู่เดี๋ยวเพิ่นจะจับคู่ให้เด้อ ผู้ใดมักสามตัวอย่าลืม ถ้าเพิ่นให้แล้วพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นหลายๆเด้อสามตัว กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นหลายๆพี่น้องชุดสามตัวคนละหนึ่งคู่ คนละหนึ่งหาง เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องให้เป็นของขวัญปีใหม่ นะครับ ให้เป็นของขวัญปีใหม่เด้อหาผู้สิกลับบ้านก่อนเนี่ยมีเงินมีค้ำกัน นะครับ จับคู่พี่น้อง จับคู่สอง ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด สอง เก้า นี่คือแนวทางของ ปูสี่หนึ่งพี่น้องนะครับ พี่น้องมักกระจัดนะครับ ขัดก็ผ่านเด้อ นะครับ ชุดที่สองพี่น้อง ชุดที่สองของปู่สี่หนึ่งพี่น้องนะครับเนาะ ห้า ศูนย์ ห้าสอง ห้าแปด ห้าเก้า นี่พี่น้อง แนวทางของเพิ่นสวยสดงดงามถึกตาถึกใจพี่น้องบอนะครับ ถ้าถึกตาถึกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นพี่น้องนะครับมักกะจัดขัดกะผ่านมีแค่นั้นพี่น้องนะครับบ่มักกะผ่านไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องอย่าลืมแคปหน้าจอปู สี่หนึ่งไว้กันแล้วกันพี่น้องนะครับแนวทางปู สี่หนึ่งมีเข่ามีหลุดพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาปู่สี่หนึ่งวิ่งบนล่างสองกับห้าจับคู่สองห้าสองเออสองศูนย์สองห้า สองแปดสองเก้า ห้าศูนย์ห้าสองห้าแปดห้าเก้าพี่น้องนะครับนี่คือแนวทางของปูสี่หนึ่งพี่น้องพ่อใจดีก็ฝากปูสี่หนึ่งไว้น้ำแน่กันน้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่นหลายๆเป็นของขวัญปีใหม่เพิ่นได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภเฮาคือเก่าแหละพี่น้อง อ่า อย่าลืมมืออื่นพ่อใจดีสิมาสรุปชุดเต็มชุดฟันธงและกับพิเศษสามตัวคนละหนึ่งคู่หนึ่งหางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ครบหมดทุกอาจารย์เด้อถ้ารอพิจารณากันกันแล้วกันพี่น้องเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ